ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Skr TV หนึ่งเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่คนเดิมอะไรเนี่ยชุมนุมลายอ่ะ บอกก็ได้นะไล่ประ ครับ โอ้พระเจ้าจอร์จมาถึงก็หาเรื่องเข้าคุกเลยทีเดียวเชียวนะครับผมแล้วก็ใครมาเด้าเด้าเด้านะพี่เนี่ย <laughs> ก็นะครับก็วันนี้ก็อยู่กับน้องคนสวยคนหล่อเต็มไปหมดเลยนะครับคนดูคลิปก็สวยก็หล่อเหมือนกันนะครับกินข้าวยังนะครับผมแล้วก็นี่ใครเอ่ย น้องแมลงทอดอบเนย <laughs> โอ้สงสัยน้องก็ชอบกินแมลงทอดแน่เลยนะครับผมก็ วันนี้พี่มีกิจกรรมดีๆมาบอกน้องๆนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่จะจัดกิจกรรมแจกเงินวอลเล็ตให้กับน้องๆนั่นเองนะครับผมแบบ รายละเอียดยังไงเดี๋ยวพี่จะบอกอีกรอบหนึ่งครับพี่ซุกหล่อโอ้ยขอบคุณครับนะครับก็นะครับให้น้องๆนะครับแต่งตัวใช่ไหมแต่งตัวที่คิดว่าสวยหล่อที่สุดแล้วนะครับผมแบบเท่เอ็กอาร์สมาร์ทด็อกที่สุดแล้วนะครับก็ไปโพสต์หน้าเพจพี่เลยนะครับซุกหำจิ๋วนะครับเพจใหม่พี่นะครับผมไปโพสต์ไว้นะครับผมแล้วก็ให้คนอื่นนะครับเข้ามาโหวตหรือว่ายังไงครับใครได้ไลค์มากที่สุดนะครับเป็นอันดับ1อันดับ2อันดับ 3นะครับก็จะได้รางวัลไปนะครับรางวัลอันดับ1นะครับจะได้100
Okay.
wallet นะครับผมแล้วก็อันดับที่2นะครับจะได้70 wallet นะครับแล้วก็อันดับที่3ก็คือ50 wallet นั่นเองนะครับผมรางวัลปลอบใจก็เป็นคุกกี้ไปนะครับผมก็นะครับ เดี๋ยวไปพูดถึงกติกากันดีกว่านะครับว่าต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับผมมาฟังกติกากันเลยดีกว่านะครับกติกามีว่าน้องต้องกดไลค์กด subscribe ช่องพี่ก่อนนะครับแล้วก็กดในเพจด้วยนะครับผมกดไลค์ในเพจด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าตามนั้นนะครับผมหมดเขตวันที่31นะครับผมและก็มาดูร้านค้าของเรากันเลยดีกว่านะครับก็มีของเข้ามานิดหน่อยๆก็แล้วกันนะครับผมเป็นของปีที่แล้วทั้งหมดละมั้งนะครับผมแล้วก็มีของที่มาเซอร์ไพรส์พี่มากเลยพี่ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ยเอามาขายได้ไงวะเนี่ยก็ไม่คิดว่ามันจะมาขายอะไรงี้นะครับผมเดี๋ยวก็อันนี้รองเท้ามาขายแล้วทุกคนรู้แล้วนะครับผมแล้วก็ปีกนะครับ 4,000 เพชรนะครับแพงซะเปล่าๆเลยนะครับผมอย่าไปซื้อนะครับแนะนำว่าค่อยซื้อนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมที่มันน่าสนใจนะครับกิจกรรมน่าสนใจมากเลยนะเข้ามาอีกแล้วนะครับเป็นกิจกรรมรับแอปอะไรงี้นะครับผมพี่ก็ได้รับไปแล้วนะครับแล้วก็นี่นะครับสิ่งที่พี่ตกใจมากเลยเอามาขายได้ไงครับเนี่ยโอ้ 2,300 เพชรนั่นเองนะครับผมเป็นราคาโดนใจอีกแล้วนะครับแค่3ดาวเองนะครับน้องๆไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับใครชอบนะครับหรือว่ายังไงก็ซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่งบน้อยก็ไปลงแข่งกับกลุ่มได้นะครับลงแข่ง การแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับผมพี่ซุกใส่คลิปไหมก็นะครับถ่ายสิครับผม <laughs> ก็นะมาดูเข็มกัดนะครับได้เข็มกัดฟรีด้วยนะครับเข้าเกมไปก็ได้เข็มกัดเลยนะครับผม เอ้ยที่รักมาแกล้งคนกันหน่อยแล้วกันนะครับทำไมเธอทิ้งเราไปทำไมอ่ะ ผิดคนละ ใช่ผิดคนแต่แค่อยากแกล้งเธอครับน้องๆ อะไรครับเนี่ยก็นะครับกิจกรรมนี้มาอีกแล้วนะครับดีใจมากเลยครับก็ได้รับแอดหมดทุกคนแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้รับแอดนะคงไม่มีละมั้งครับผมเพราะพี่รับหมดแล้วนะครับผมก็นะครับขอบคุณเจมที่จัดกิจกรรม รับเพื่อนเร็วให้กับพี่นะครับรีสแตมเร็วนะครับผมจะได้รับแอดน้องๆหมดทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับว่าหมดเขตลืมบอกหมดเขตนะครับหมดเขตวันที่31นะครับผมสิ้นเดือนนี้นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ก่อนทำกิจกรรมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมถ้าใครไม่กดไลค์กด subscribe นะครับหรือว่ากดเพจนี้นะครับก็ไม่ได้นะครับไม่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับผมอย่าลืมนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับผมก็สำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับจุ๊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 บไปกดไลค์เพจใหม่พี่ด้วยซุปหำจิ๋วนั่นเองครับ
Okay.